หลังจากเรากำหนดคนขาวเสร็จแล้วนะครับ ถ้า ผมมันยังดับอยู่ มันไม่เชื่อมกัน มันไม่คอนเน็กอ่ะ เราก็สวมรองฟันเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะ ไถสไลด์สไลด์ขึ้นไปให้มันกลืนๆกันนะครับ รองทรงสูง ทุยอะไรคะ
เอ๋ทุยสูงค่ะ
ทุยสูง มันเขาเรียกว่าไถอะไร ขาวนวลคืนใช่ไหม
ค่ะ
เอาพูดสิ
ขาวนวลคืน
ดูดูมันขาวไหมนวลไหม ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ใช้ปุ่มปัดเลื่อนด้านขวาใช่ไหม
กำลัง
ตรงนี้สไลด์ดำๆตรงนี้
ค่ะ
ลองฟัน ศูนย์จุดห้า นะ สไลด์สไลด์ให้มันจางๆ เออ ตรงไหนที่มันยังไม่สวย มันยังไม่ ไม่นวลอ่ะ แล้วก็ ใช้มุมตะเลี่ยน ด้านซ้ายด้านขวานะครับ แทงขึ้นไป นี่ตรงนี้ดำเห็นไหม ตรงนี้ดำ ใช้มุมด้านซ้ายแทงเข้าไป ขึ้นไปอีก ไม่โดน ไม่โดน มันต้องอยู่อย่างนี้ ต้องแทงเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ย แทงไปอย่างเงี้ย โอเคไหม เออ น่ะ สวยไหม เอาไปดูข้างนู้นดิ ไปดูข้างซ้ายดิ เป็นไงบ้าง ข้างซ้าย อืม เออ เออ ดี ทำไป ทำนะ ก็คืออย่าไปยุ่งกรอบทรงนะ ที่เราขึ้นหวีไว้เนี่ย
จ้ะ
เราตัดเฉพาะข้างล่างอย่างเดียว เชื่อมข้างล่างอย่างเดียวให้มันกลืนกันที่สุดอะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยเราเปิดทรงด้วยหวี ใหญ่เรียบร้อยแล้ว ความทุยเป็นทุยอะไรอะพี่
ไอ้ทุยสูงค่ะ
เก่งเก่งมาก มันชื่อทรงอะไรนะ
ชื่อทรง ไอ้รองทรงสูงทุย
ทุยอะไร
ทุยสูง
เก่งมาก นึกว่าจะตอบไม่ได้เนี่ยวันที่สามแล้วนะพี่
อืม
<laughs> เก่งมาก ขอให้เรียนเรียนตัดผมชายเก่งวันเก่งคืนนะ แล้วก็ นำความรู้ไปประกอบอาชีพโดยสุจริต กลับไปอุบลราชธานี ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวช่างใหญ่จะไปเที่ยวหา ขอให้ ตัดผมได้วันละหมื่นนะ อยู่อุบล
สาธุ
อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่เลยนะวันที่นี้ วันที่นี้วันที่หนึ่ง หนึ่งพฤศจิกา
เลี้ยงตัวเองได้ก็พอแล้ว
อ่า เก่งแล้วพี่เป็นหมอนวดก็ได้ ลูก ลูกค้าปวดเมื่อยก็นวดได้เงิน
อ่าได้
ลูกค้าผมยาวก็ได้ตัดผมอีกมันไปหาที่ไหนได้
อ่า ลูกค้าจะไปเที่ยวพาไปเที่ยวได้
เออลูกค้าพาไปเที่ยวไปเที่ยวอีก ลูกค้าอยากจะไปเที่ยวเป็นไกด์ไกด์อิสระอีก นี่เห็นไหม พี่มีอาชีพทั้งสามอาชีพอ่ะ คือ คือไม่มีลูกค้าตัดผมก็ไปนวด ไม่มีลูกค้านวดก็พาลูกค้าไปเที่ยว ไปหาที่ไหน นะสำหรับ ลูกค้าที่เป็นต่างชาติใช่ไหม อยากจะไปเที่ยวเมือง้ไทย
ได อืมติดต่อมาได้
ติดต่อมาได้ ลูกค้าอยากจะตัดผมก็ได้ อยากจะนวดก็ได้ อยากจะไปเที่ยวก็ได้ มีลูกค้ามี ลูกค้าต่างชาติที่อยากจะเที่ยวเมืองไทยทั่วประเทศ
อืม
เราพาไปเที่ยวได้หมดในราคาประหยัดใช่ไหมครับพี่
อืม ค่ะ
แจ๋วแจ๋ว
ราคาคุยกันได้
อ่าแจ๋ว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  อ่าขอให้ เจริญรุ่งเรือง อยากจะเรียนตัดผมกับ อาจารย์ใหญ่ก็ติดต่อเข้ามานะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 อยากจะได้เบอร์ช่างรัฐก็โทรมาเดี๋ยวอาจารย์ใหญ่หาให้ ขอบคุณและกดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อยากไปเที่ยวอ่ะ
ช่างรัฐ ช่างรัฐยิ้ม ยิ้มจ้อยๆเลย ช่างรัฐเขามีพื้นฐานมาอยู่แล้ว ทีแรกว่าจะเรียนทรงแฟชั่นนะ แต่ขอเรียน basic พื้นฐานก่อน ทบทวน ทบทวน เพิ่ม skill นะ เพิ่ม skill เพิ่มความเชื่อมั่นก็ดูดิ สามวันเนี่ยนะ สามวันได้มาสามทรง มาเรียนได้วันละทรงเลย อันไหนรู้แล้วก็ข้าม มา เอาพอแล้วพอสวยแล้วก็เลิกพี่
อ่ะโอเค
สวยแล้วก็เลิกดีไหม
โอเคค่ะ
สบายใจ
ค่ะ
สบายใจก็ดูเอา ยกของหุ่นขึ้นนิดหน่อย ยกขึ้น ทางขึ้น ล็อกไว้ ล็อกไว้ เห็นกรอบทรง เราต้องกรอบทรงต้องชัดเจนใช่ไหม นี่กรอบทรงต้องชัดเจน
ค่ะ
พอถึงหลังเป็นหุ่นเลี้ยวลงนะ เห็นไหม ความสูงไม่เกินเลย ไม่เกินบนใบหูใช่ไหม
สี่ อ่า
ไม่เกินบนใบหู ถ้าขึ้นมาถึงนี่พี่ว่าสวยไหม
ไม่สวย
มันสูงไปใช่ไหม
สูงไป
ใช่ เพราะฉะนั้นมันต้องวิ่งลงมาเนี่ย โค้งเป็นโค้งเป็นรูปตัวยูนะ
อืม
โค้งไป โค้งขึ้นมานะ เห็นกรอบทรงมันวิ่ง มันวิ่งขึ้นมา วิ่ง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 มา จำไม่ง่ายพี่ ไอ้รองทรงสูงอ่ะ เราใช้อะไร กำหนดความสูงอ่ะ แค่อะไร หนึ่งหน้าหวี
แค่
ใช่ไหม
จ้ะ
วัดจากตีนผมเนี่ยพี่
หนังหน้าหวีจ้ะ
วัดจากเนี่ย วัดจาก
ตีนผมตีนหูค่ะค่ะ
บนใบหูตีนผมเนี่ยบนตีนผม ตีนตรงนี้นะพี่ ไม่ใช่ตรงนี้นะ
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่จอนนะ
บนหู
ตรงนี้ใช่ ตรงนี้นี่วัดเนี่ยนี่แม่นๆ
ตีนบนหูเนี่ยอ่า
เอาแม่นๆเลยเนี่ย
ค่ะ
พอตัด จังหวะที่สามแล้วก็เลี้ยวลงใช่ไหม
จ้ะ
เลี้ยวลงเนี่ย ขอบมันอยู่นี่ ขอบทรงอยู่นี่
อ่า อ่า
นะ ทีนี้เราก็เอาอะไร บนใบหูเป็นเกณฑ์นะ ไอ้เรื่องความทุยอะพี่เนี่ย นี่ เห็นไหม ซ้ายขวาก็ทำเหมือนกัน
หนึ่งหน้าหวีอ่า
เอาจำให้มัน
ความทุยหนึ่งหน้าหวี
ใช่ ด้าน ด้าน ด้านไม่ใช่ ด้านข้างอะ หนึ่งหน้าหวีใหญ่
อ่าค่ะ
แต่ด้านหลังเนี่ย คือมันไม่ใช่หนึ่งหน้าหวีนะพี่ พี่ต้องเอา เอา ยกขึ้นมาหน่อยนิดนึง
เอาส่วนกลางหูค่ะ
เดี๋ยวประมาณนี้ เออ ประมาณนี้ล็อกไว้
อ่า
ล็อกไว้
ทุยซ้ำ
ล็อกไว้ ล็อกไว้ เนี่ย
เอากลาง กลางใบหู
บนใบหูบน บน บน พี่ บน บน
อ่า
ทุยสูงมันต้องบนใบหูนะพี่ นี่
ค่ะ
บนหู ถ้ากลางใบหูมันจะเป็นทุยอะไร
ทุยกลาง
ซอฟ ก็ใช่ไง
ค่ะ
แล้วก็วัดกันแค่นี้ใครจะตัดได้ทุยสวยกว่ากัน เนี่ย ลูกค้าหัวแบนตัดยังไงให้ทุยสวย เนี่ย ตรงเนี้ยมันวัดกันตรงนี้นะพี่เนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยความทุยเนี่ย
จ้าจ้า
ตัดผมอ่ะ ถ้าเราตัดผมหัวแบนอ่ะ พี่ว่าลูกค้าจะตามมาตัดไหม จะกลับมาซ้ำ
ไม่
จะกลับมาตัดซ้ำไหม
ไม่ตัดอ่ะ
ตัดหัวเขาแบนใช่ไหม แค่ครั้งเดียวเขาก็เลิก
อืม
ไม่ไหวแล้วร้านนี้ตัดผมไม่เคยได้ทุยเลย หัวแบนตลอด พอมาตัดกับอะไร ตัดกับช่างรัฐ
สวย
สวยและได้ทุยด้วย
สวยค่ะอ่า
เขาก็ยินดีจ่ายไง พร้อมที่จะซื้อซ้ำ
ค่ะเจอนะคะ
ชมแล้ว บ๊ายบายชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ค่ะ
ช่วยช่างใหญ่ด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย